แฟนมาให้กำลังใจเยอะด้วยแล้วก็
อ๋ออยู่ในห้องแล้วนี่อยู่ในห้องแล้วให้จวงทำครับ
เสียงกรี๊ดคือตั้งแต่ เพลงแรกจนเพลงสุดท้ายจริงๆกำลังใจก็โอ้โหล้นมากใช่ค่ะ
ค่ะ ครับ ความรู้สึกวินาทีที่ออกไปเจอแล้วโอ้เห็นแฟนเพลงมานั่งชมเราพี่แอนรู้สึกยังไงอะ moment นั้นจำได้ไหม
อ๋อเดี๋ยวพี่แอฟเดินมาเอาก็ได้นะ
จำได้ค่ะ
เป็นไง
จวง
จ้า
จวงไอ้มาไล่บ้านแม่หักสองพวงอยู่ใส่
ทุกครั้งที่แบบว่า
เอาให้พี่แอฟทั้งสองพวงเลยเดี๋ยวไอ้แอดมินบ้านจะเอาไป
เราเจอคนมาให้กำลังใจเราเยอะเราก็จะดีใจแต่อันนี้มันเป็นรูปแบบของคอนเสิร์ต
เราต้องเอาไปเข้าคิวข้างหน้า
เขาก็จะมีกระบองไฟมีเสียงกรี๊ดแต่คือ
เพิ่น อันยุเพิ่นอยู่ข้างหน้ารออยู่
เราไม่
ทุกอันเลย
ข้างหน้า
มองไม่เห็นเขาอะค่ะแต่ว่าคือ
จูเอาไปให้เขาเลยนะข้างหน้าเลยเขาจะได้ไม่ต้อง
ทุก
ไอ้
วน
อย่างมันคือแบบ
อันยก เอาไปให้คนซื้อ
ค่ะ
มันเหมือนเรา
หนึ่งแม่ที่หนึ่งอ่ะหนึ่งลบบุรีอ่ะครับ
ไปดูคอนเสิร์ตอะซึ่งเราไม่ได้คิดว่า
โอเคเดี๋ยว
สู้ๆนะคะทุกคนน่ารักขอบคุณค่ะ
ภาพ ตรงนั้นมันจะเกิดขึ้นกับเราความรู้สึกคือ
ตอนนี้พี่ๆกำลังแต่งหน้าทำผม
มันพูดไม่ออก
ครับเห็นบาง
อยู่นะคะ
moment พี่แอนแบบมีน้ำตาคลอด้วยในช่วงที่ออกไปร้องกับพี่ต่ายตรงนั้นรู้สึกยังไงอะความรู้สึกตื้นตันขนาดนั้นเบอร์นั้นเลยเหรอ
ว่าน้อง
โอ้ พี่ต่ายไทยไอดอลของหนูเลยมากๆเลย
มีแต่แวน เกลือ
ครับ
ซึ่งเราก็ไม่ได้คิดไม่ฝันว่าเราจะมีโอกาสวันนี้ได้มายืนอยู่ข้างพี่เขาได้มาอยู่ใกล้ๆได้มาแบบมันเหมือนฝันนะคะมันเหมือนฝัน
บ่มี
อืม
เรา โชคดีมากๆเลย
ครับ FC ด้านนอกถามว่ามีครั้งแรกแล้วครั้งต่อไปจะมีไหม
ถ้าแฟนๆยังให้การสนับสนุนแล้วก็รักแอนบอยแบบนี้นะคะมีแน่นอนค่ะ
อ่ะฝากให้ติดตามทั้งไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตใดๆผลงานใดๆของพี่แอนครับฝากหน่อยครับ
ค่ะ ก็ขอฝากผลงานด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น ผลงานของแอนหรือว่าเป็นผลงานของพี่บอยนะคะฝากไว้ด้วยค่ะฝากให้ติดตามสนับสนุนกันในทุกๆทางทุกๆช่องทางหรือว่าทุกๆงานทุกๆคอนเสิร์ตก็ว่ากันได้ต่อให้ไม่ใช่คอนเสิร์ตแบบนี้นะคอนเสิร์ตใหญ่อะไรเงี้ยนะคะ
ทำไม
ก็ ให้กำลังใจกันแบบนี้นานๆนะคะ
ค่ะ
มันมี 4 บาท
ตอบคำถามนางงามมากแม่
4 บาท
เฮียบอยเสร็จยังไงเฮียบอย
นางงามเก่าจ้าเสร็จแล้วจ้า
ให้เฮียติดไมค์หน่อย
คนดูค้าง <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้ข้างนอกคนเยอะมากๆดีใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
หอมมือหอมมือ
ข้างแต่งเอาข้าง
พี่
พี่แจ็คกี้มีรองเท้าส้นสูงมายังไง ไม่พัฒนาเลยอ่ะ
ไม่ก็ไม่เหมือนกัน
เขาบอกว่า2 วันให้ห้ามเหมือนกันนะสกีแบบ
ก็ไม่ใส่เกิบเข้าไปก็ได้
บางครั้ง
ถอดกระบอกคอส่งเกลือออกก็สิ
ปากผมอ่ะจริงๆคือผมไม่
นี่นะคะ
กินกาแฟไม่อะไรเลย แต่
ดีได้เลยนะ
ได้เลยใช่ไหมฮะ
ได้เลย
โอเคเนาะกลัวจะรบกวนช่างนะ
ไม่เป็นไรฮะเอาเลย
พี่บอยเป็นยังไงครับความรู้สึกผ่านไปหนึ่งรอบวันนี้อีกหนึ่งรอบเหนื่อยไหมถามก่อน
มัน ไม่คือความรู้สึกเหนื่อยไม่มีเลยในขณะที่ เข้ามาในตรงนี้แล้วตั้งแต่แต่งตัวหรือแม้กระทั่งก่อนที่จะขึ้นเวทีมีแต่ความตื่นเต้นแล้วก็ความดีใจอบอุ่นแต่นู่นเสร็จงานอย่างเช่นเมื่อวานเสร็จรอบแรกพอถึงห้องผมหลับไม่รู้ตัว
อื้อหือใช้พลังงานไปเยอะเนาะแสดงว่าพี่บอยตั้งใจมากกับคอนเสิร์ตครั้งนี้มันตั้งใจเบอร์ไหนเลยที่จะทำในครั้งนี้ครับ
ครับผม มันก็ต้องเป็นเบอร์ใหญ่สุดเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกด้วยครับครั้งแรกที่เป็นของตัวเองเลยแล้วก็คือก็เห็นแฟนคลับมาจากทุกๆที่ทั้งต่างประเทศแล้วก็ต่างจังหวัดที่ไกลมาก นะครับก็อยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็มีได้รับสิ่งดีๆกลับไปเพื่อที่จะไปเติมพลังให้กับทุกท่านเองนะครับเราก็พยายามคิดอยู่ตลอดว่าอย่างเช่นการมาซ้อมผมก็ต้องคิดไปด้วยนะว่าในสมองผม จะทำยังไงให้ทุกคนแบบมีรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะตลอด
ครับ
ครับ
ครับพี่บอยเวลาที่เราขึ้นเวทีไปอ่ะเราคาดหวังไว้ไหมว่าเราอยากจะได้เสียงตอบรับเสียงกรี๊ดเสียงรับมีความคาดหวังไหมก่อนขึ้นเวที
คาดหวัง
จากแฟนคลับ
ก็ใช่ครับคาดหวังก็คืออยากเห็นรอยยิ้มแล้วก็ เสียงกรี๊ดจากทุกคนแหละรอยยิ้มมันก็คือความสุขใช่ไหมครับเสียงหัวเราะมันก็คือความสุข
ครับ ครับ
เราก็อยากให้เห็นสิ่งนี้อยากให้ทุกคนมีความสุขความสุขของทุกคนมันก็ทำให้เราแบบฟูคือพอเวลาจะขึ้นเวทีมันก็ตื่นเต้นมากนะแล้วโดยเฉพาะผมเนี่ยเพลง ไม่เคยร้องเพลงลักษณะนี้เลยเพราะเราก็เป็นแบบหมอลำล้วนๆใช่ไหมครับแต่ทีนี้ทั้งกังวลเรื่องเพลงเรื่องสำเนียงเรื่องที่จะไปพูดเรื่อง
อืม อืม
blocking อีกเพราะว่ามันต้องมี
อืม
blocking มีจุดเดินมีอะไรที่เราต้องไป match กับแดนเซอร์ใช่ไหมครับ match ให้กับโชว์
ครับ ครับ
แต่พอเวลา ออกไปหน้าเวทีแล้วได้ยินเสียงกรี๊ดคือมันลืมความกังวลทั้งหมดเลย
ครับ
มัน ฟูมากเลยครับแล้วมันก็จะไปเองของมัน
อืมพอขึ้นเวทีไปแล้ว FC กรี๊ดกราดเสียงตอบรับกลับมาก็คือมีความสุขอิ่มฟู
ครับ
ในใจเลยนะครับเมื่อถามอีกเลยต้องมีต้องถามพี่บอยแล้วเมื่อกี้ถามพี่แอนมาละ
ครับ
FC เขาเรียกร้องจะมีอีกได้ไหมจะมีอีกเมื่อไหร่เนี่ยมีแผนล่วงหน้าไว้ไหมเนี่ยระยะสั้นระยะยาว
โอ้มันมีความสุขมากครับผมก็อยากเก็บความสุขแบบนี้แล้วก็อยากให้มันมีความสุขหลายๆครั้งมันก็ต้องมีอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ได้คาดหวังเรื่องกำคือทุกอย่าง ที่เรานำมันเป็นคอนเสิร์ตที่เราจัดเองด้วยนะฮะไม่ได้มี นายทุนหรือสปอนเซอร์หรือมีผู้จัดอะไรใดๆเลยเราดำเนินการเองทั้งหมดทุกอย่างแต่มันก็เกิดความสบายใจ
อืม